นะครับหรือ Duty Free นะฮะในสามสนามบินนะครับก็คือเชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็หาดใหญ่นะครับกับทางการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือ เอ โอ ที นะฮะหลังจากที่ King Power มีการแบกภาระขาดทุนต่อเนื่องจากหลายวิกฤตมายาวนาน ย้อนกลับไปนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก่อนเกิดวิกฤตโควิดนะฮะ King Power นะครับชนะการประมูลสิทธิ์เปิดร้านปลอดภาษีนะครับในสามสนามบิน โดยยอมจ่ายค่าสัมปทานก้อนใหญ่นะครับแบบ Minimum Guarantee นะครับหรือการจ่ายสัมปทานแบบรับประกันขั้นต่ำนะฮะ ซึ่งจะทำให้ เอ โอ ที หรือการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยอะครับได้รับค่าสัมปทานนะครับไม่ต่ำไปกว่าที่ King Power ตกลงนะฮะแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวลดลงก็ตาม แต่เมื่อเกิดโควิดนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับรัฐบาลนะครับมีการลดสิทธิ์ที่ Duty Free ขาเข้านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ยอดนักท่องเที่ยวครับในประเทศไทยเราลดลงนะครับคนจีนมาน้อยลงนะฮะก็ทำให้ King Power ครับได้รับผลกระทบ จาก การจ่าย แบบ พัน รับประกันขั้นต่ำนะฮะ ก็เลยขอยกเลิกสัมปทานนะฮะพร้อมเสนอรูปแบบการจ่ายเงินแบบใหม่นะฮะก็คือการจ่ายตามเปอร์เซ็นต์ของยอดขายจริงนะครับหรือที่เรียกว่า จี พี นะฮะซึ่งย่อมาจาก Gross Proceed นะฮะแทน ซึ่งถ้าหากเขาขายได้น้อยอะครับก็จะจ่ายน้อยลงนะครับก็จะทำให้ King Power ครับมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นนะฮะ โดยโมเดลการจ่ายแบบ Minimum Guarantee นี้นะครับจึงเหมือนกับการที่บริษัทนะฮะมีค่าใช้จ่าย Fixed Cost นะครับที่จะต้องจ่ายประจำนะฮะซึ่งจะเหมาะกับช่วงที่ธุรกิจนะฮะมีรายได้เติบโตนะครับสามารถที่จะคาดการณ์ demand ได้แม่นยำนะครับแต่ในช่วงหลังโควิดนะฮะแม้ว่าการท่องเที่ยวในประเทศนะครับจะฟื้นตัวขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังมีความอ่อนไหวนะครับยัง sensitive อยู่นะครับต่อภาวะเศรษฐกิจนะครับต่อภัยธรรมชาตินะครับแล้วก็ยิ่งมีภาวะสงครามเกิดขึ้นนะครับโมเดลนี้นะครับจึงไม่ยืดหยุ่นพอนะครับสำหรับเศรษฐกิจยุคนี้นะฮะ ดังนั้นการเปลี่ยนนะครับจากการจ่ายสัมปทานแบบขั้นต่ำนะครับไปเป็นการจ่ายแบบผันแปรนะครับโดยจ่ายจากเปอร์เซ็นต์ของยอดขายหรือ จี พี เนี่ยครับ จึงเป็นการปรับตัวนะครับทางธุรกิจนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนจาก Fixed Cost ที่มีฮะให้เป็น Variable Cost หรือ ค่าใช้จ่ายผันแปรแทนนะครับซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงนะครับเมื่อธุรกิจนะครับมียอดขายลดลงนะฮะ ถ้าหากเขาไม่มีลูกค้าหรือลูกค้าน้อยนะครับก็ไม่ต้องจ่ายมากก็เลยทำให้มีเงินเหลือนะครับพอที่จะเอามาหมุนเวียนแล้วก็ฟื้นฟูธุรกิจนะครับจัดโปรโมชั่นต่างๆเพื่อที่จะสร้างยอดขายกลับมานะฮะ สำหรับ เอ โอ ที นะครับก็มีความเสียหายนะฮะเพราะว่ารายได้จากสัมปทานนะฮะเป็นรายได้หลักของ เอ โอ ที เลยนอกเหนือจากค่าธรรมเนียมการบินนะฮะดังนั้นเมื่อรายได้สัมปทานลดลงนะครับก็จะทำให้กำไรของ เอ โอ ที ลดลงด้วยนะฮะ โดยปัจจุบันนะครับราคาหุ้นของ เอ โอ ที เนี่ยลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยเป็นราคาที่ต่ำที่สุดในรอบสิบปีเลยทีเดียวเพราะว่านักลงทุนนะครับมีความกังวลนะฮะว่า หากผ่อนปรนให้กับ King Power มากเกินไปอะฮะก็จะกระทบกับฐานะทางการเงินของบริษัทนะฮะ ดังนั้นนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง King Power กับ เอ โอ ที อะครับซึ่งเดิมซึ่งเดิมนะครับเคยเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะฮะก็จะกลายเป็นภาระที่จะต้องหาทางออกร่วมกันนะฮะ ถ้าหากคุณเป็นผู้บริหารของ เอ โอ ที นะครับคุณจะเลือกยอมที่จะลดรายได้เพื่อประคองผู้เช่าอย่าง King Power หรือว่าคุณจะเลือกรักษารายได้รัฐให้สูงไว้ก่อนนะครับโดยอาจจะต้องหาคู่สัญญารายใหม่นะฮะเพื่อเข้ามาแข่งนะฮะ บทเรียนสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องของการคาดการณ์นะครับในเรื่องของยอดขายนะฮะซึ่งถ้าหากเราคาดการณ์ผิดเพียงครั้งเดียวนะครับก็จะทำให้ พังเป็นโดมิโนเลยนะฮะเพราะ King Power ฮะเขาคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจึงกล้าที่จะเสนอค่าสัมปทานให้สูงลิ่วนะฮะ พอนักท่องเที่ยวมาน้อยอะครับเขาก็แบกรับไม่ไหว นี่คือสิ่งที่หลายธุรกิจนะครับควรจำไว้ว่า อย่าคาดหวังไปแลกกับอย่าเอาความคาดหวังนะครับไปแลกกับภาระค่าใช้จ่ายคงที่ในระยะยาว ธุรกิจนี้นะครับต้องคิดเผื่อ worst case scenario หรือเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ก็หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจสุพัฒน์แชร์เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ